จักเครืออันนี้นะ เครืออัน แม่นเครืออิหยังนี่ขึ้นอยู่ทั่วทีป เครือคือเครือบักยางนี่ จ่องลงไปจนต้นบักนาวหมูบลงไปเบิดละ มันดึงมันจ่องลง หน่วยใหญ่แล้วตัวนั้น บักนาว ถางเถาวัลย์ออกจากต้นมะนาว มะนาวกำลังจะเป็นลูก ไม่รู้เถาวัลย์เต็ม ดึง จนลงพื้นหมดแล้ว มะนาวมันหลายหน่วยอยู่ต้น
บักหลาย นี่น้อยไปนะ มันบ่ติดเลย
มันบ่ติด
โอ้ ที่ยังอยู่ก็ตั้งหลายนี่
ดกอยู่
แสดงว่ายังแต่อันนี้เนาะที่ว่าเอามา
เอามาสองต้นเหลือต้น ผักแป้นนี่เด้ยังอยู่ เดี๋ยว
ยังอยู่บ่
ดำนาแล้วสิ โอ้ย ดำนาแล้วก็สิไปขายผลไม้ สิมาจัดการสางมัน
ที่ต้นไม้นี่ ต้นอยู่นะ
เออ หมากดกอยู่ต้น หลายอยู่ ค้ำขึ้นได้บ่เธอ มีไม้ค้ำขึ้นบ่ เออ ค้ำขึ้นแบบนั้น หาไม้มาค้ำขึ้น
นี่ระเบิดยังเหลือ อันเดียว เดี๋ยวนี้ระเบิดติ มันนั่งสังขยาบ่ติ ผมมาตั้งหลายอย่าง มันเหลือมีอย่างเดียวนี่ระเบิดติ